After Work Podcast Give you good inspiration.
ส่งต่อสาระและแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work นะครับ อิคิไก หรือแปลเป็นไทยก็คือเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ เพื่อนๆคนไหนค้นเจออิคิไกของตัวเองกันบ้างแล้วครับ ส่วนตัวผมเองคิดว่าเจอแล้วเหมือนกันครับ การที่ผมได้ทำช่องนี้ได้ส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆให้ผู้ฟังและสังคม ผมถือว่าเป็นอิคิไกของผมอันหนึ่งครับ เราสามารถมีหลายอิคิไกได้ หรือมีการเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงอายุหรือเวลาได้ทั้งนั้นครับ แล้วการค้นหาความสุขที่มีอิคิไกเป็นอย่างไร ผมจะขอเล่าต่ออีก3ข้อต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ซึ่งผมได้อ้างอิงมาจากหนังสือทักษะความสุขของพี่เอ๋นิ้วกลมครับ งั้นผมขอเริ่มเลยนะครับ ข้อ 1 ให้คำมั่นสัญญากับตัวเอง พูดแล้วลงมือทำและทำอย่างเข้มข้นกว่าที่จำเป็น เช่น ตั้งใจอยากจะวิ่งลดน้ำหนัก แทนที่จะวิ่งเพื่อลดน้ำหนักเฉยๆ ลองเพิ่มคำสัญญากับตัวเองให้มากขึ้นกว่านั้นก็คือ เช่น ภายในครึ่งปีนี้ ฉันจะจบฮาล์ฟมาราธอนให้ได้ และภายใน1ปี ฉันจะจบมาราธอนให้ได้คำสัญญาเหล่านี้จะทำให้ชีวิตเรามีความหมายมากขึ้นครับ การที่เราทำอะไรบางสิ่ง แล้วมันมีความหมายกับชีวิตเรา สิ่งนั้นก็อาจเรียกได้ว่าเป็นอิคิไกย่อยๆได้เช่นกันครับ ข้อ 2 อิจิโกะ อิจิเอะ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือ 1 ชีวิต 1 ครั้ง เป็นปรัชญาหนึ่งของญี่ปุ่นครับ คือการปฏิบัติต่อผู้คนหรือสิ่งของที่ได้ปฏิสัมพันธ์ราวกับว่าได้พบกันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในชีวิต ผู้คนที่เราได้พบเจอในชีวิตแต่ละวัน มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็เป็นได้ ถ้าตระหนักแบบนี้ได้แล้ว เราจะให้ความสำคัญและใส่ใจกับคนที่อยู่ตรงหน้ามากขึ้น จะไม่หยิบมือถือมาไถเมื่ออยู่ด้วยกัน หรือแม้แต่กระทั่งการทานอาหารอย่างใส่ใจในรสชาติและกลิ่น การที่เราให้ความสำคัญกับโมเมนต์นั้นๆ หากเราเข้าไปอยู่ในโมเมนต์ที่มีความหมายแบบนี้บ่อยๆได้ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมีความหมายมากขึ้นครับ และ 3 ทำงานอดิเรกอย่างมี passion ในญี่ปุ่นมีคำศัพท์ว่าดัตสึซาระ แปลว่าปรากฏการณ์ที่พนักงานเงินเดือนลาออก เพราะงานที่ทำไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าตื่นเต้นและท้าทาย หรือที่เราเรียกอีกศัพท์หนึ่งว่า bore out แต่ในหนังสือ The Little Book of Ikigai โดยคุณเคนโมงิ แนะนำว่า อิคิไก ไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าที่หลัก ซึ่งไม่อาจจะตอบสนองต่อความหมายในชีวิตเราได้ทุกคน ซึ่งอย่าลืมว่าเรายังมีเวลานอกเหนือจากเวลางาน ซึ่งอาจจะเป็นงานอดิเรกที่เราทำแล้วมีความสุขกับมัน และช่วยเพิ่มพลังชีวิตของเราได้ ที่อาจจะเป็นอิคิไกของเราก็ได้เช่นกันครับ ส่วนตัวผมเองที่มีงานประจำเป็นวิศวกร ก็มีช่อง After Work นี่แหละครับ ที่เป็นงานอดิเรกที่ช่วยเพิ่มพลังและความหมายในชีวิตของผมครับ และนี่ก็คืออีก 3 ข้อต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆจะเจออิคิไกของตัวเองกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรานะครับ After Work สวัสดีครับ